นักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ Animation ไทยเข้าใหม่ที่กำลังฉายในโรงตอนนี้ที่ก่อนหน้านี้พวกเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้สึกก่อนดูเรื่องนี้ไปแล้วแล้ววันนี้พวกเราก็ได้ไปดูมาแล้วแล้วก็ถือโอกาสจะมาทำคลิปรีวิวสั้นๆแบบไม่ spoil ว่ามีอะไรบ้างที่เราชอบหรือว่าไม่ชอบในเรื่องนี้เผื่อใครยังลังเลอยู่นะครับว่าจะไปดูดีไหม
IKUZO 赤狼！
อย่างแรกนะครับจะบอกว่าเรื่องงานภาพ Animation การเคลื่อนไหวทำออกมาได้ดีอย่างที่เราเห็นใน trailer นั่นแหละในจุดนี้ผมไม่มีอะไรขัดใจเลยนะก็ทำออกมาได้ดีตามคาดแอคชั่นดีภาพสวยฉากต่อสู้ก็สนุกแต่ว่าไอเดียในการต่อสู้ก็อาจจะไม่ได้ล้ำแปลกใหม่อะไรมากขนาดนั้นนั่นแหละครับส่วนงานภาพมันก็ดีตามที่พวกคุณเห็นใน trailer นั่นแหละผมก็เลยจะไปข้อต่อไปอย่างเรื่องเพลงประกอบที่ผมแอบเสียดายที่ในเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ใช้เพลงธีมนักรบมนตราที่เขาปล่อยออกมาเลยคือผมชอบเพลงนั้นมากๆซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันสู้กันนะแล้วก็เพลงขึ้นที่ผมรู้สึกว่าติดนิดหน่อยเพราะว่าตอนนั้นกำลังสู้กันมันๆเลยแต่ว่าเปิดเพลงอะไรไม่รู้ที่มันตีกันจนฟังเนื้อเพลงยังไม่ออกเลยครับค่อนข้างทำให้ขัด mood ตอนนั้นมากๆส่วนนี้ก็มีแค่นี้แหละครับมาถึงส่วนสำคัญอย่างเรื่องเนื้อเรื่องที่คนค่อนข้างจะบอกว่าธรรมดาสำหรับผมส่วนตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เสียดายค่าตั๋วครับมันมีความจำเจบ้างมีมุกตลกที่เยอะไปบ้างหรืออาจจะขาดการเล่าในส่วนที่ควรเล่าไปหลายส่วนตอนนั้นผมก็ไปดูช่วงรอบพิเศษเลยนะด้วยความไฮล้วนๆผมก็สนุกไปกับมันนะคือบทมันไม่ได้สมบูรณ์หรอกครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับชุ่ยหรือว่าเขียนไม่เป็นอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ได้มั่วซั่วมันจะเล่าถึงอะไรมันก็ปูไว้ก่อนมีการใช้ flashback การตัดฉากไปมาดึงอารมณ์ตัวละครแต่ละตัวก็มีมิติแหละครับแต่ว่าจุดนี้เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งการลำดับเหตุการณ์ในเรื่องเนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมก็ติดเหมือนกันคือพอดูจบแล้วมันมีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยอิ่มนะครับคือมาลำดับแบบไม่ค่อยให้เราได้ทันเห็นตัวละครไปผจญภัยหรือว่าเติบโตหรือว่าพักผ่อนอะไรก็ไม่มีในส่วนนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวจะ spoil มันอารมณ์ประมาณว่าตอนแรกมาก็แนะนำแนะนำแนะนำแล้วก็ไปสู้ศึกใหญ่เลยแล้วก็จบเหมือนมาดูเขาทำภารกิจแค่ภารกิจเดียวอย่างเงี้ยครับแล้วก็จบเลยพอดูถึง end credit ถึงได้รู้ว่ามันจะมีภาค2ต่อซึ่งก็คงเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงแบ่งเรื่องมาเป็นแบบนี้ก็เลยเข้าใจนะครับแต่ว่าก็ทำให้ความรู้สึกหลังดูเนี่ยมันก็ไม่ได้เต็มที่เท่าที่หวังจริงๆอีกเรื่องนึงที่ลืมพูดไปที่น่าจะอยู่ในส่วนของเนื้อเรื่องคือมุกตลกในเรื่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีมุกเด็กๆอยู่เยอะแต่มันก็จะมีแค่ไม่กี่ตัวครับที่มันเป็นจะเล่นมุกพวกนี้ส่วนตัวผมไม่ได้ติดอะไรกับมุกสำหรับเด็กขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเยอะไปนิดนึงแต่คือพอถึงช่วงเวลาจริงจังก็จริงจังครับเขาก็ไม่ได้ติดเล่นตลอดเวลาเหมือนช่วงกลางเรื่องเนี่ยก็ทำให้ตึงได้อยู่เหมือนกันจุดนี้สำหรับผมก็เลยรับได้นะแต่ว่ามีหลายคนก็บอกว่ามันเยอะเกินไปก็มี มาในส่วนของ character ก็มีมิติจริงๆนะครับตามที่เขาเคลมมาแต่ต้องบอกก่อนว่าบางตัวมันก็เป็นมิติที่ยังธรรมดาธรรมดามากๆถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเคยดูกันมาในเรื่องอื่นๆอย่างเช่นแบบทหารที่เลิกจงรักภักดีต่อประเทศตัวเองเพราะว่าได้เห็นถึงผลกระทบของสงครามที่ตัวเองก่อส่วนแก๊งพระเอกและก็เพื่อนๆเนี่ยก็ทำออกมาดีนะครับมันก็ทำให้ผมรู้สึกลุ้นไปกับเรื่องได้อยู่แต่ก็ด้วยความรู้สึกเหมือนอยากเอาใจช่วยเฉยๆไม่ได้เชิงว่ารู้สึกผูกพันกับบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ใช่อย่างนั้นเพราะว่าตัวละครเนี่ยไม่ค่อยได้มีช่วงเวลาให้ได้โชว์ความรู้สึกหรือว่าภูมิหลังอะไรของตัวเองเท่าไหร่เลย ก็เลยจะมาพูดถึงในส่วนของ world building หรือว่าการโชว์การนำเสนอการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ในจักรวาลเนี่ยให้มันเป็นจักรวาลของมันที่มีความน่าเชื่อถือและก็น่าสนใจ คือเป็นสิ่งที่คนเขาจะคาดหวังจะได้เห็นอะไรเยอะนะ โดยเฉพาะจากในเรื่องแนวไซไฟอะไรอย่างนี้เนี่ย ซึ่งจุดนี้ก็ติดเหมือนกัน อยากให้เรื่องนี้มันเสียเวลาสักอย่างน้อย 5 นาทีก็ยังดีครับสำหรับผมแล้วผมแบ่งเป็น 3 เรื่องหลักๆ อย่างแรกเลยก็คือ power system ของเรื่องเนี่ยหรือว่าไอ้พลังมนตราเนี่ย มันมาจากไหน มันมีเทพองค์ไหนบ้าง พลังมันมี limit อะไรบ้าง มีกฎอะไรที่ผู้ใช้พลังห้ามทำไหม คัดเลือกผู้ใช้พลังยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ จุดพวกนี้มันสำคัญนะ เพราะว่าระหว่างที่ผมดูอะผมก็แบบ ว่าพวกนี้มันแบบกำลังจะตายอีกแล้วอะก็ให้พลังมันมาเลยได้ไหม หรือมันจำเป็นด้วยแบบต้องปลดล็อกด้วยอะไรก่อน หรือว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรไหม เราก็ไม่รู้นะครับทั้งที่ถ้าจะใส่มาหน่อยก็กินเวลาไม่เท่าไหร่หรอกครับ แล้วก็จะทำให้มันมีความ make sense ในบท เราก็เข้าใจเราอินง่ายขึ้นด้วย อย่างที่ 2 พวกเรื่องของภาคีจักรวาลดวงดาวต่างๆ เผ่าพันธุ์ การปกครองที่โชว์มาน้อยกว่าที่ควรนะครับ ผมคิดว่าส่วนนี้มันใส่จินตนาการได้เต็มที่เลยนะ มันจะเป็นแบบเป็นคนเป็นเอเลี่ยน รูปร่างหน้าตาแบบไหน มันสามารถใส่จินตนาการได้เต็มที่เลยครับ ผมก็เลยคิดไว้ตอนแรกนึกว่ามันจะมาแบบสนุกสนุกได้เห็นอะไรเยอะๆกว่านี้ แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรมากครับ เพราะว่าส่วนที่ควรเล่าอย่างการแบบดูแลเมืองของกษัตริย์อโยเดียคนเก่า มันส่งผลอะไรต่อผู้คนบ้าง อะไรที่มันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เล่าครับ มันก็โอเค แต่แค่คาดหวังมากกว่านี้อีกนิด ถ้าจะเอามาใส่ในตอนภาค 2 ก็ยังทันนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายพวกเรื่องของพวกตัวเอกโดยรวม คือในเรื่องครับตอนต้นมันก็ปูมาให้เข้าใจแหละครับว่าไอ้สามคนเนี้ยมันมาจากไหนมาจากหน่วยอะไร มันชื่ออะไรสามคนนี้มันคิดยังไงต่อกัน แล้วก็มันมีเป้าหมายอะไรที่มันจะทำแต่คือมันไม่ได้บอกอะไรที่มันเป็นเฉพาะตัวเลยครับรู้แค่ว่ามันชอบกินไก่ย่างกันแค่เนี้ยแล้วก็มีปมเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเรื่องหน้าที่นิดหน่อยไอ้ปมที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ผมชอบตัวพระรองอย่างเวลามากกว่าตัวเอกอย่างวายุเยอะเลยเพราะว่าดูมีอะไรขึ้นมาหน่อย แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าเรื่องมันเดิมๆรามเกียรติ์เดิมๆเอาจริงๆผมก็ไม่รู้เรื่องรามเกียรติ์ต้นฉบับเลยนะว่ามันเป็นยังไงเลยไม่รู้ว่าที่มันสู้กันอย่างนี้เนี่ยคือมันอิงวรรณคดีในส่วนไหนหรือเปล่า แต่ผมก็ให้ว่าถ้าคุณมีความอยากลองนิดนึงก็ลองไปดูเลยครับผมว่าไม่เสียดายเงินหรอกนั่นแหละครับในความเห็นของพวกเรา โดยรวมคือถ้าคุณมีความลังเลว่าอยากไปดูไหมก็ลองไปดูกันนะหนังมันก็มีจุดอ่อนของมันตามที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ แต่ก็มีหลาย ๆ คนที่ enjoy ไปกับมันได้นะ พวกผมไปดูเนี่ยก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรขนาดนั้น หนังมันก็มีองค์ประกอบบางอย่างที่มันก็กล้าเล่นสำหรับผมมันก็ยังน่าสนใจอยู่ แล้วก็ยังอยากติดตามอยู่ว่ามันเขาจะขยายจักรวาลนี้ต่อไปยังไงสำหรับการรีวิว Animation เรื่องนักรบมนตราก็จบไปเท่านี้นะครับแล้วก็มีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์นะครับหรือจะมาช่วยผมรีวิวให้คนอื่นเขาอ่านด้วยก็ได้เผื่อจะมีอะไรที่ผมลืมพูดไปในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะครับ อย่าลืมมาติดตาม Facebook แล้วก็ TikTok ของพวกเราด้วย สวัสดีครับ